ลีลาเทพธิดา สวยงามพริ้วไหว เรื่องลือระบือไกล สร้างชื่อไทยโกอินเตอร์
โอ้โห
โอ้โห
ขออัปเดตเรื่องราวของซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตกันหน่อยนะคะ
วันนี้ สามสิบ พฤษภาคมเรารู้กันนะคะว่าวันพรุ่งนี้สามสิบเอ็ด
ค่ะ
พฤษภาคมของทุกๆปีค่ะเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบอากาศในเดือนมิถุนายน ฟ้าฝนเป็นอย่างไร ใครฝนมากฝนน้อยมาตามดูกันเลยครับ
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมนะครับและดรปอวิลินทิลานาทองบอดจรัสในรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอต โชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศค่ะ
ครับและแน่นอนที่สุดนะครับทุกๆโชว์ที่มาโชว์ในรายการของเรานะครับจะได้ใบประกาศเกียรติคุณแบบนี
นี่คือค้วามภาคภูมิใจจากทางรายการที่มอบให้กับทุกโชว์ที่มาเป็นซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะ กรอบเงินสำหรับสุดปังพลังฮอต กรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ และคนตัดสินพร้อมอยู่แล้ว ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ต้องแบบว่านิดนึงนะคะวันนี้ โอ้โห โอ้โห จัดไปค่ะ คุณคะ
ทำอะไรครับฮะ
อันนี้คือ อันนี้คือจะบอกใบ้อะไรคะ
ทำอะไรครับเตะบอลเหรอฮะมาเตะบอลกลางเวที
โชว์ของเราเป็น เป็นเรื่อง
ไม่โอ้อาจารย์เตะบอลมาก
เอาท่าเหมือนเตะบอลเนี่ย
อาจารย์ครับ
ครับ
สิ่งที่จะมาโชว์ในรายการของเราในวันนี้
พี่มิกทำเหมือนมากค่ะเมื่อกี้
อ๋อ
อะไรคะ เอาแล้วเริ่มนึกออกแล้วเริ่มนึกออกแล้ว
นี่
อะไร
ยิมนาสติก
อ๋อยิมนาสติกโอเคเออรู้ละรู้ละ
นึกออกไหมเหมือนไหม
อาจารย์
ครับ
นี่คือน้องยิมนาสติกที่เป็นทีมชาติไทย
อ่า
อ่า
เคยไปเวทีระดับโลกมาแล้วนับไม่
ใช่
ว้าว
ถ้วน
โอ้โห
นี
สิ่ง่ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่บนหน้าอกซ้ายของน้อง
ตัดสินเลยครับว่า
ยัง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 เดี๋ยวขอดูก่อนสิดูก่อนสิ
อ้าวโอ้โหมาครับขนาดนี้
หน้าอกซ้ายนั่นก็คือ
ธงชาติไทย
อ๋อฮะนี่แหละเลยเป็นที่มาของการที่เราต้องมาลุ้นแล้วค่ะว่า
ครับ
วันนี้น้องจะมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับโชว์ของเราเลยครับยิ้มสยามนาสติกลีลาในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดจริงๆ เขาเรียกว่ารวมเมดเล่เลยทีเดียว เพราะปกติเราจะเห็นอุปกรณ์ทีละหนึ่งชิ้นในการแข่งขันใช่ไหมคะ
ครับ
แต่วันนี้น้องปอนำมาสี่อย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทางรายการขอต้อนรับน้องปอ น้องสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรา ซึ่งวันนี้เธอมาโชว์ความภาคภูมิใจ เพราะไปเลื่อนอันดับขึ้นมาแล้วระดับโลก
ถูกต้อง
จากเดิมอยู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ตอนนี้เลื่อนมาเป็นอันดับที่ สี่สิบ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องพูดคุยกันนะคะ
อ่า แน่นอนที่สุดครับซึ่งน้องปอเนี่ยมาจากสโมสรจินตนากรุงเทพนั่นเองจริงๆคือชื่อน้องปอหรือปอปอลูก ปอปอ
อ๋อ น้องปอปอต้องเรียกปอปอนะคะอืม
น้องปอปอคุณพ่อชอบดูบอลใช่ไหม หยอกหยอกพี่หยอกพี่หยอกพี่หยอก
เดี๋ยวคุณพ่อมาด้วยเปล่าเนี่ยวันนี้นะคุณแม่มานะเออ
อุ้ย อาจารย์แต่ก่อนที่อาจารย์จะให้คำคมวรรคทองผมผมต้องพูดนิดนึงนะ
ครับ ครับ
ปกติเวลาที่น้องโชว์จะต้องโชว์บนแมทที่มันมีความหนืด
อ่าใช่
นี่คือพื้นที่ลื่นมากแม้กระทั่งเราใส่รองเท้ายังลื่น
อืม
แล้วดูความสามารถของน้องที่สามารถโชว์บนพื้นลื่นๆได้พริ้วไหวเปรียบเสมือนอยู่บนเวทีที่เขาโชว์ยิมนาสติก
ครับ
อาจารย์ครับขอคำคมวรรคทองเลยครับ
ครับ จากสิ่งที่มิกพูดมาทั้งหมดผมขอตัดสินเลยว่าโชว์ชุด
ยังยังยังเอาแค่คำคมวรรคทองก่อน
<laughs> อ๋อเหรอครับ จริงๆ อยากจะร้องเพลง สี่สิบ ยังแจ๋วเลยนะ
อ่
ไอ้ยะ
นี่ขนาด สี่สิบ
า
ของโลกนะ
ครับ
เชื่อว่าน้องจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ขอให้คำคมวรรคทองนี้ครับว่า
ครับ
ลีลาเทพธิดา สวยงามพริ้วไหว เรื่องลือระบือไกล สร้างชื่อไทยโกอินเตอร์
อ๋อโห
โอ้โห
นั่นคือคำคมวรรคทองที่ให้กับน้องปอปอ น้องพิยดาพีระมัทุกรนะคะ
ครับ
นักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทย
แน่นอนที่สุดครับงั้นเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเราจะกลับมากลั่นข้อมูลกันดูซิว่าน้องปอปอเนี่ยที่โชว์ไปเมื่อกี้จะได้เป็นสุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตช่วงหน้านะครับในช่วงสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว
อ่า เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ค่ะ และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์นะคะ เป็นการกลั่นข้อมูลให้จันกอล์ฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราอยู่กับน้องปอปอค่ะ น้องพิยดาพีระมัทุกร นักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยที่สร้างความภาคภูมิใจ ประกาศศักดิ์ศรีคนไทยไปทั่วโลกเลยนะคะ
ครับผมตัดสินเลยไหมครับอาจารย์
อ่า โอ้โห
พร้อมครับ
ใจเย็นๆเรามาขยายคำคมวรรคทองกันก่อนเลยดีกว่าลีลาเทพธิดาสวยงามพริ้วไหว เลื่องลือระบือไกลสร้างชื่อไทยโกอินเตอร์คืออะไรครับอาจารย์
ขยายหน่อยค่ะ
ก็จุดแรกก่อนยิมนาสติกแบ่งเป็นสองประเภทนะครับยิมนาสติกที่เราเห็น
ครับ
ที่เน้นความแข็งแรง แต่ว่าความสวยงามของผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องประกอบดนตรี เพราะ
ครับ
อืม
ยิมนาสติกลีลาเนี่ยจึงเป็นยิมนาสติกที่ประกอบดนตรี
ค่ะ
นะครับ เพราะลีลาจะสวยงามงดงามพร้อมอุปกรณ์ที่มันพริ้วไหวนะครับ เช่นตัวริบบิ้นเนี่ยนะครับ หรือลูกบอลหรือห่วงอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถแสดงความพริ้วไหวได้ มันเลยทำให้เราเห็นถึงลีลาที่พริ้วไหว แต่พอน้องปอปอเนี่ยนะครับสร้างชื่อติดหน้าอกทีมชาติไทย
อืม
เอเชียเนี่ยไม่ได้ ติด ranking สูงมากนักนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่น้องปอปอสร้างชื่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ชื่อของไทยเนี่ยอยู่ในระดับเวทีโอลิมปิกระดับโลก เพราะฉะนั้นกำลังสร้างธงชาติไทยไปสู่สากลโกอินเตอร์นี่แหละ
โกอินเตอร์นั่นเอง
โอ้โหสุด
อืม
โอ้โฮขอบคุณมากสำหรับคำคมวรรคทอง
ยอด
แล้วก็
มาเรามากลั่นข้อมูลกันเลยดีกว่าอย่างที่พี่ปอได้เกริ่นไปเมื่อกี้ตอนแรกหนูอยู่ที่เท่าไหร่นะลูกของโลก
เหมาะสมมากๆค่ะ ของระดับโลก
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมระดับโลกนะ
โลกค่ะ <chuckles>
คนทั้งโลกนะน้องอยู่ที่อันดับตอนแรก
อืม
ตอนแรกอยู่ที่อันดับ สี่สิบเจ็ด ค่ะ
แล้วล่าสุดที่ได้มานี่คือขึ้นมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ สี่สิบค่ะ
ปรบมือสิครับรออะไรนี
โอ้โฮ สุดยอดจริง ๆ นะคะ
่
น่าปลื้มใจมาก ๆ ไปแข่งขันมา ไปปรับระดับขึ้นมาสูงขึ้นนะคะวันนั้นมีคนเข้ามาร่วมเยอะไหมคะ
ครับ
แข่งขันจากทั่วโลก?
วันนั้นก็มีคนเข้าร่วมการแข่งขันค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
เห็นบอกว่าหลายร้อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราอยู่อันดับที่ สี่สิบ
สี่สิบของ
ค่ะ
เก่งมาก
โลกคิดดูแล้วนี่คือน้องที่เป็นเยาวชนคนไทยอายุเพียงแค่สิบเก้าใช่ไหมคะหนูเริ่มเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ๆ
เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ สี่ ขวบค่ะ
อา
นี่คือคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเลยเป็นสิ่งที่เราชอบ
ตอนแรก ๆ ก็คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนค่ะ อยากให้ออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
อา
อ๋อแล้วพอเราหลงรักก็เลยเป็นนักกีฬาเข้าไปเลย
ใช่
และ
แล้ว
ค่ะ
ที่สำ
ทีนี้เห็นบอกว่าจะกำลังจะไปโชว์ที่รัสเซียไปแข่งที่รัสเซียใช่ไหมครับ
อา ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นการแข่งอะไรเอ่ย
เป็นการแข่งขัน Beach Game ค่ะ แข่งที่ประเทศรัสเซีย ประมาณกลางเดือนหน้าค่ะ
อากลางเดือนหน้า
เหรอ
เพราะฉะนั้นร่วมกันส่งกำลังใจให้น้องปอปอ
แล้วหนูเคยไปแข่งทัวร์นาเมนต์นี้มายังคะ
ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการจัดแข่งการแข่งขันครั้งแรกค่ะ
อุ๊ย
คนไปร่วมเท่าไหร่ เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะย
แล้วเราจะร่วมสนับสนุนร่วมเชียร์หนูยังไงอะลูก
เรา เรา เราติดตามความสำเร็จของน้องปอปอมาอย่างต่อเนื่องเนาะครั้งที่แล้วที่มา
อืม
สามร้อยหกสิบสาม New Show น้องปอปอก็มาโชว์วันนั้นมา สอง อุปกรณ์วันนี้มา
ครับ
สี่เลย
โอ้โห
สมศักดิ์ศรีที่เราไปปรับระดับสูงขึ้น เดี๋ยวรอบหน้าไปที่รัสเซียกลับมา มาอีกนะคะ มาโชว์ความสำเร็จนะคะ
แอบถามได้ไหมว่าที่จะไปโชว์ที่รัสเซียเราจะมีความเป็นแบบมีความเป็นไทยไปโชว์ยังไงเพิ่มไหมเออ
อาใช่ค่ะ
ที่จะไปแข่งที่รัสเซียนะคะ ก็จะมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ อุปกรณ์ค่ะก็คือห่วงบอลคทาแล้วก็ริบบิ้นค่ะ
ครับ อ่า
ส่วนอุปกรณ์คทาของหนูนะคะ
อืม
ก็จะเป็นการใช้เพลงที่มีความเป็นไทยค่ะ มีท่าของโขนประกอบด้วยค่ะ
อา นั่นคือการนำการแสดงของโขนไปอยู่ในท่าของยิมนาสติก ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
อ่า ท่าโขนอันไหนที่อยู่ในท่าทางของยิมนาสติกคะที่หนูเอาไปประยุกต์ใช้ อา นั่นคือท่าอะไรคะ อะ โชว์หน่อย โชว์หน่อยค่ะ เอาเลย อ๋อ นี่เอง อ๋อ มือก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อจะมีความเป็นรำ
เป็นรามไม่ทันสังเกตเมื่อสักครู่
อุ้ย
อ๋อ ชัดเจนมากเลย
เจ๋งมากหนูลูกพี่ถามหน่อยหนูมีความคิดที่จะผลักดันสิ่งที่หนูกำลังทำอยู่ตอนนี้ซึ่งคนไทยทุกคนภาคภูมิใจในตัวหนูแล้วนะมีจะทำอะไรให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้มากกว่านี้อีกไหมครับ
สำหรับหนูนะคะก็อยากจะให้กีฬายิมนาสติกยิมนาสติกลีลาค่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยการที่มีนักกีฬาของประเทศไทยอะค่ะได้แสดงศักยภาพในเวทีการแข่งขันนานาชาติมากขึ้นค่ะ
โอ้
น้องเป็นต้นแบบนั่นเอง
จริง
ในการนำโขนไปเป็นท่ายิมนาสติก ซึ่งต่อไปอาจจะมีนักยิมนาสติกไทยนำสิ่งดีๆในเมืองไทย adapt เข้าไปนะคะประยุกต์เข้าไปในท่าของยิมนาสติกนั่นเองอ่า
อ่า ถูกต้อง ครับแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับอาจารย์ก๊อฟอาจารย์ต้องตัดสินแล้วนะครับเชิญอาจารย์วิเคราะห์และตัดสินเลยครับ
เชิญค่ะ
จุดแรกก่อนผมคิดว่ากีฬาเองเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทั้งโลกติดตามนะครับ ถ้าเราจะเห็นล่าสุดก็คือการประชุมฟีฟ่าระดับโลกในเมืองไทย
ครับ
ค่ะ
เป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับ กีฬายิมนาสติกเนี่ยสหพันธ์กีฬายิมนาสติกนานาชาติเนี่ยเป็นองค์กรเก่าแก่มีอายุเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบสามปี
อืม
นะตั้งแต่ สองสี่สองสี่ พศนะครับมีสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นสมาคมเก่าแก่และเป็นสมาคมที่ยิ่งใหญ่ กีฬาโอลิมปิกเนี่ยบรรจุยิมนาสติกไว้ ก็คือยิมนาสติกปกติกับยิมนาสติกลีลา อันนี้ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนเนี่ยสนใจเนี่ยยิมนาสติกลีลาเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานเท่าไหร่
ค่ะ
พอเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยชาติในเอเชียเนี่ยเชื่อไหมครับว่าได้สถิติของโลกเนี่ยจากเหรียญทองที่เขาชิงมาทั้งหมดประมาณสองร้อยกว่าเหรียญเนี่ยตั้งแต่อดีตที่เขาแข่งยิมนาสติกลีลาเนี่ยชิงแชมป์โลกเนี่ยเอเชียได้เหรียญทองเพียงแค่สองเหรียญเอง
โอ้ตามสถิติ
และประเทศนั้นคือญี่ปุ่น
ค่ะ
อ่ะ
จีนได้เหรียญเงินเกาหลีใต้ได้เหรียญทองแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องปอปอเข้าไปเนี่ยไปคว้าเหรียญมาเนี่ยจะกลายเป็นเบอร์สี่ของเอเชียนะครับ
ฮะ
โอ
ไอ้ยา
เพราะฉะนั้น้เนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยของโลกเนี่ยก็คือรัสเซีย
ครับ
นะครับบัลแกเรียสหภาพโซเวียตซึ่งไม่มีละแล้วก็ยูเครนดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นกีฬาที่ท้าทายถึงเป้าหมายของไทยแน่ๆ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาดูว่าสิ่งที่น้องปอปอทำเนี่ยน้องปอปอทำเนี่ยมีการปรับระดับและยกระดับเพิ่มขึ้นนอกจากตำแหน่งอันดับ สี่สิบเจ็ด นะครับมาเป็น สี่สิบ ของโลก สิบแปด ของเอเชียนะครับน้องปอปอก็ใช้อุปกรณ์ สี่ อย่างใน ห้า อย่างขาดเชือกเท่านั้นแหละนะก็สี่อย่างที่เขาใช้เนี่ยที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
จุดสำคัญมากๆเนี่ยกีฬายิมนาสติกลีลาของไทยเริ่มเด่นขึ้นเพราะสหพันธ์กีฬายิมนาสติกของเอเชียเนี่ยลีลาของเอเชียเนี่ยบอกว่าให้ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันชิงแชมป์โลกในเมืองไทยปี สองพันยี่สิบห้า
โอ
โอ้
นี่ข่าวบอกนะครับแต่ว่าไทยเองติดกันเป็นเจ้าภาพสี่เกมเลยไม่ได้จัดแต่เขาบอกปีนี้เขาจะให้เราเป็นเจ้าภาพในการจัดผู้ฝึกสอนระดับเอเชียมือ
้
โอ้ว้าว
อาชีพ ดังนั้นกีฬานี้ต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่โดดเด่นและน้องปอปอทำได้สวยงามนะครับทำได้ชัดเจนผมขนาดทานยาตอนเช้ายังลืมมาทานอะไรไปบ้าง
อืม
โอ้
อุ๊ย
น้องปอปอเนี่ยจำได้ว่าจังหวะแต่ละจังหวะการเปลี่ยนอุปกรณ์เพลงเป๊ะท่าบังคับเป๊ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ผมขอตัดสินครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
โห
นี่ต้องประกาศแล้วนะคะจะได้รับสิ่งที่สมศักดิ์ศรีความเป็นนักยิมนาสติกทีมชาติไทยของน้องปอปอค่ะ
โอ้ยลุ้นแทนโชคดีนะลูกขอให้โชคดี
ครั้งที่แล้วก็ได้ไปแล้วนะครับ และครั้งนี้ทำได้เพิ่มเติมเด่นขึ้น ต้องบอกว่าโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
สุดยอดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เชิญอาจารย์มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับน้องปอปอเลยนะคะ
โอ้ยินดีด้วยนะครับ
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีนะคะนักกีฬาทีมชาติไทย
สมศักดิ์ศรีจริงๆคู่ควรที่สุดแล้วแล้วก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่อง
ค่ะ
News Update นะครับแล้วก็รักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับแต่ว่าแน่นอนที่สุดครับโชว์ที่มีชื่อว่ายิ้มสยามนาสติกลีลานะครับจากน้องปอรับไปเต็มๆซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
สุด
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 ปัง
ปังพลัง
ปังพลังฮอต
พลังฮอต
ฮอตครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
วู้ฮู้ เย้
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์เลยช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะขออัปเดตเรื่องราวของซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตกันหน่อยนะคะ
ครับ
โชว์ที่มาโชว์ในรายการของเราจากทั่วประเทศทุกภาคเลยหลากหลายมาก ทั้งกลุ่มทั้งเดี่ยวมากันเต็ม
ครับ
ดังนั้นขอสรุปภาพรวมให้เห็นตัวอย่างเลยนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นต่อมจุดประกายให้กับทุกโชว์ที่อยู่หน้าจอมาโชว์กันนะคะ
ถูกต้อง
เอาไปดูภาพกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะ โชว์ที่เห็นอยู่นี้เป็นโชว์ชื่อว่าหลงเสน่ห์หนุ่มไทยลื้อจีบสาวแพรวๆจากโรงเรียนเทิงวิทยาคมจังหวัดเชียงรายค่ะ เห็นไหมคะนำผ้าทอมือนะคะที่สวยงามของจังหวัดเชียงรายมาโชว์ความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับผมต่อไปกับภาคอีสานครับกับการแสดงที่มีชื่อว่าโชว์ใหม่แกะกล่องเลยเสิร์ฟของดีจังหวัดเลย
อ๋อ
สองพันยี่สิบสี่ จากโรงเรียนเอราวัณวิทยาคมนะครับจังหวัดเลยซึ่งอันนี้ก็ได้ไปเลยเต็มๆครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
มาหมดเลยทั้งผีตาโขน
น่ารักมากบางผมบางไฟมาครบ
บั้งไฟผีตาโขนมาหมดเลยนะคะอ้าวจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปต่อกันที่ภาคกลางค่ะ กระหึ่มไปกับฟาดกลองแชมป์โลกอย่างบู๊เลยทีเดียวนะคะ จากชุมนุมนาฏยศิลป์ถิ่นนายโรง โรงเรียนมัธยมวัดนายโรงกรุงเทพมหานคร วันนั้นก็สำเร็จค่ะ รับไปซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ วันนั้นรายการเราคึกคักมากสนุกสนานมากๆค่ะ
สนุกจริงๆ อ่าต่อมาที่ภาคใต้ครับอันนี้แน่นอนที่สุดก็คือเป็นที่มาของชาชักนั่นเอง
ค่ะ
ที่แท้คือความรักของหนุ่มสาวใต้จากโรงเรียน
อืม
ราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ นะครับจังหวัดปัตตานีซึ่งแน่นอนซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับน่ารักมาก
วันนั้นเนี่ย หวานมดขึ้นเลยทีเดียวโรแมนติกมากๆนะคะนี่เดียวก็มานะคะเป็นการโอ้โหอันนี้คือถูกใจมากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็เรียกว่าเป็นแว่นตาแฟนซีช่วงเทศกาลทุกอย่างในเมืองไทยถูกนำไปเป็นเครื่องประดับแบบนี้ทั้งงานลอยกระทงอะไรมีหมดเลยนะคะ
ต่อมาด้วยอันนี้เลยครับ
อ่า
Amazing ผ้ามหัศจรรย์ครับไม่ซ้ำใครนะครับ ซึ่งก็จะพิมพ์ลายบนผิวน้ำจากแบรนด์วาลีมาบลิงอาร์ตตำแหน่งก็คือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนั่นเองเรียกว่า custom
อืม อ่านั่นคือตัวอย่าง พอละพอละนี่คือว่าต้องเบรกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยดูใหม่นะคะอ่าก็ทุกโชว์ที่มามาตรงนี้ดีกว่าพี่พี่มิกเนี่ยไปไหนมาคะนี่เมื่อกี้เขาเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบทีมแต่พี่มิกเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบน้องลิซ่า
อ๋อเหรอ ครับ นี่ ครับ ครับ ฮะ
อ๋อเหรอ
ผมเพิ่งมีโอกาสได้ไปประชาสัมพันธ์ที่ญี่ปุ่นมาครับ
อ๋อค่ะเป็นยังไงบ้าง
พอดีว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเชิญให้ผมไปโปรโมทเมือง
ค่ะ ว้าว
เมืองที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
ครับก็เลยมีโอกาสครั้งนี้ได้ไปก็คือไปเจอกับท่านผู้ว่าจังหวัดโอกายาม่า
เขาต้อนรับคุณแบบ วี ไอ พี Super วี ไอ พี มากอ่ะ
โอ้โหเปรียบเสมือนผมเป็นแขกบ้านแขกเมือง
เป็นเจ้าชายเดินเป็นทีเดียวนะคะโอ้โหเรียกว่า
ครับก็คือดีครับเพราะว่าเมืองนี้เป็นจะโด่งดังมากเรื่องการทำกางเกงยีนมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายแล้วก็ผลไม้อร่อยมาก
ค่ะ นั่นหมายความว่าเขาเชิญพี่มิกไปเพื่อเป็นตัวอย่างว่าศิลปินไทยไปญี่ปุ่นและอีกหน่อยเดี๋ยวคนญี่ปุ่นจะมาบ้านเรา
ครับ เดี๋ยวเขาจะมากลับมาหาผมเดือนหน้าครับ
อุ้ยตายแล้วน่ารักคุณเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
โอ้โหแต่ละเพราะฉะนั้นเราภาคภูมิใจกับพี่มิกของเรามากๆสมเป็นพิธีกรสามร้อยสิบนิวโชว์นะคะ
โอ้ขอบคุณครับแต่ตอนนี้ครับเรื่องสุขภาพ
อัน ค่ะ
ทุกคนต้องระวังอันเนี้ยผมว่าพี่ปุ๊อยากจะพูดมากเลยเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอันตรายมาก
ค่ะ อ๋อ
อันตรายขนาดไหนไปเจอกันต่อเลยครับในช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศากับคุณปุ๊พัชรินทร์นาทองบอดจรัสสวัสดีค่
สามร้อยหกสิบองศา
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณไปอย่างเร็วพี่แซครออยู่
โอ้แน่นอนค่ะ วันนี้
<laughs>
สามสิบ พฤษภาคมเรารู้กันนะคะว่าวันพรุ่งนี้สามสิบเอ็ด
ค่ะ
พฤษภาคมของทุกๆปีค่ะ เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า เขาบอกว่าหยุดโกหกได้แล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นแคมเปญของทางกระทรวงสาธารณสุขเลยนะคะบอกว่าให้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหยุดโกหกก็คือหยุดโกหกว่ามันจะไม่มีผลอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
โอ้
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยคืออยากจะให้เป็นวันที่จุดเริ่มต้นจริงๆว่าทุกคนต้องร่วมกันรณรงค์ให้มากขึ้นนะคะ ว่าในปีนี้ค่ะคำขวัญของเขาก็คือร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองค่ะซึ่งภาพเมื่อกี้นะคะ
อืม
ขอบคุณจาก Smoke Free Zone มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะทำไมเราถึงต้องมารณรงค์นี่เน้นภาพอ่ะเห็นคลิปแล้วนะคะ
อ่า
บอกว่าก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจากเดิมนะคะ ก็คือหน้าตามันจะเหมือนกับบุหรี่ทั่วๆไป แต่ว่าในมาตาเวลาต่อมาเนี่ยก็คือรูปร่างจะลักษณะก็แตกต่างกันไปแล้วก็ดูยั่วยุยั่วยวนมากๆขึ้นนะคะแบบว่ามีรูปร่างที่น่าสนใจในการที่จะลิ้มลองนะคะ
อืม แต่จริงๆมันมีผลใช่ไหมคะ
มีผลค่ะ โดยที่ ลักษณะของบุหรี่ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยจะมีตั้งแต่คล้ายกับปากกานะคะไปจนถึงรูปร่างกลมๆนะคะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
pod หรือ mod นั่นเอง รูปร่างที่ต่างกันไปนะคะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เหมือนกันเหมือนเดิมก็คือในเรื่องของมีในเรื่องของน้ำยาที่ทุกคนเข้าใจว่ามันอาจจะไม่มีไม่มีผลต่อร่างกายแต่จริงๆแล้วน้ำยาที่มีอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังมีผลอันตรายเช่นเดียวกันมีมาก
มันเป็นสารเคมีเนาะ
มันมีมากประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ชนิดเลยนะคะสารตัวนี้นะคะ
จะก่อให้เกิดอะไรคะ
ซึ่งจะทำให้มีเรื่องของนิโคตินแล้วก็ทาอยู่เหมือนเดิมที่กระทบต่อสมองข้องเรา
โอ
เอาสั้นๆง่ายๆว่าบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆแล้วคือผลงานวิจัยแล้วทั่วโลกนะคะ บอกว่ามีผลกระทบจริงๆค่ะต่อ
อ่า เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ
อ่า
สุขภาพค่ะ
ครับผมเอาละครับตอนนี้พี่แซครออยู่แล้วไปพบกับสภาพอากาศของเราเลยครับในช่วงสามร้อยหกสิบองศาซุปตารักโลก
รักโล ก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบอากาศในเดือนมิถุนายนฟ้าฝนเป็นอย่างไรใครฝนมากฝนน้อยมาตามดูกันเลยครับ มิถุนายนเป็นเดือนที่คาบเกี่ยวระหว่างเดือนที่หนึ่งต่อเดือนที่สองของฤดูฝนช่วงครึ่งเดือนแรกฝนจะตกชุกต่อเนื่องจากเดือนพฤษภาคมจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงเป็นระยะและจากร่องมรสุมหรือร่องฝนที่จะเข้ามาพาดผ่านภาคเหนืออีสานในบางช่วง ทว่าระวังช่วงครึ่งเดือนหลังฝนจะไม่ค่อยดีเพราะลมมรสุมจะอ่อนลงตามธรรมชาติขณะที่ปลายเดือนร่องมรสุมก็จะเลื่อนออกไปพาดผ่านอยู่เหนือไทยที่จีนตอนใต้เข้าสู่ลมอ่อนฝนก็อ่อนลงและร่องไปฝนก็ไปด้วยแบบนี้ก็จับตาครึ่งแรกเดือนมิถุนายนฝนส่วนใหญ่จะดีอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ยิ่งตามภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนจะมาก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอครึ่งเดือนหลังฝนจะลดลงกันหมดโดยเฉพาะบางพื้นที่ถึงขั้นมีฝนทิ้งช่วงตามธรรมชาติยาวตั้งแต่ปลายเดือนไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมเลย อย่างไรก็ตามคาดว่าฝนมิถุนายนของคนส่วนใหญ่จะมีมากกว่าค่าปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ เว้นแต่ที่ภาคเหนืออีสานฝนจะใกล้เคียงค่าปกติเตือนคนที่อยู่ในจังหวัดตามขอบขอบของประเทศตามโผรายชื่อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ท่านจะมีฝนน้อยกว่าปกติมากขอให้วางแผนการใช้น้ำเพื่อเตรียมรับมือกันด้วย การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับตัวกับอากาศในเดือนมิถุนายนได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับและ นี่คือสามร้อยสิบองศาซุปตารักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่แซคนะครับแล้วก็น้องปอที่ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปนะครับแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องเก้านะครับกฎหมายเลขสามสิบกับรายการสาม
ค่ะ สามร้อย
สามร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบองศา
สิบองศานิว
องศานิว
นิวโชว์
โชว์สวัสดี
โชว์
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ